เราข้ามมายี่สิบห้า
เส้นทางสีแดงสู่ประชาธิปไตยวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลาประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น พวกเราใช้เวลาเดินในการเดินทางด้วยการปั่นจักรยานไม่ต่ำกว่า เก้า ชั่วโมง เอ่อ ลงจากภูเขาสูงของ เอ่อ ประเทศลาวแขวงคำม่วนมาถึงหมู่บ้านของชาวข่า ซึ่งเพิ่งจะอพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ๆ หลังจากที่เจอฝนช่วงเย็นที่ผ่านมา และในขณะนี้พวกเรากำลังพักอาศัยอยู่ที่บ้านของนายบ้านชื่อ เอ่อ หัวหน้าเวียงนะฮะ ซึ่งอยู่ในขวามือของจอนะครับ แล้วก็ด้าน ด้านหลังเนี่ยคงจะเป็นภรรยา แล้วก็ที่เห็นด้านหน้าเป็นผู้การประดุง ซึ่งกำลังทำกับข้าวอย่างง่ายๆนะฮะ ให้พวกเราทานกันภาษาชาวบ้านนะครับ ซึ่งประกอบด้วยมาม่า แล้วก็ไข่นะฮะ
ร้อน ฮ้อน เอา
และที่เห็น
เอา
มืดๆตรงนี้ก็คือ
ฮ้อนได้ไอ้
อาจารย์พินิจ
ย่อย่อลงมันฮ้อนเอาพี่ขาเนี่ย
อาจารย์พินิจครับ
ครับ
วันนี้อาจารย์พินิจรู้สึกยังไงบ้างครับกับกิจกรรมเส้นทางสีแดง
วางไว้นั่นแหละไอ้เออ
เอาเอาสักสั้นๆ
ปลาเป๋าทำไง
เป็นรสชาติที่แปลกใหม่พอสมควรใน
วางลงดิ
ในดินแดนแห่ง
เอา อ้าวยิง
บ้านพี่เมืองน้อง
เอาผมเอาไป
โอเค
ขยะ
แล้วก็ขวามือนี่เป็นคุณชัดชัยนะฮะ ที่คอยดูแลพวกเราตลอดการเดินทาง